เฮ้ยแก พี่หวานเขาร้องไห้ทำไมอะ
หรือว่าพี่หวานจะอกหักอะแก
อืมบ้าเหรอแก พี่หวานเขาสวยขนาดนั้นนะจะอกหักได้ไง
เออ นั่นดิ
ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าพี่หวานเขาเป็นอะไร เพราะเรื่องชาวบ้านน่ะมันคืองานของเราเฮ้ยแกดูนั่นดิ
เฮ้ยใคร
เบาะแสของเรามาแล้ว
นี่ เธอใช่ปะที่ไปคาเฟ่กับพี่หวาน บอกฉันมาเลยนะว่าพี่หวานอะไปกับใครทำอะไร ที่ไหนทำไมพี่หวานเขาถึงร้องไห้ บอกมาเลยเล่ามาสิ ฉันพร้อมฟัง
อืมคือว่า
เล่ามาเลย ฉันรอฟังอยู่
คือว่า
เล่ามาสิ
ก็คือว่า
โอ๊ย จะได้เล่าไหมเนี่ย รีบพูดมาเลย
คือว่าผมแอบชอบพี่หวานนะครับ ผมเห็นพี่หวานลง story แต่พอผมตามไปผมก็เจอพี่หวาน เขาคุยอยู่กับพี่ผู้ชายที่ดูโตๆหน่อย
นั่นไง ฉันว่าละ พี่หวานต้องอกหักแน่ๆเลย เพราะฉันน่ะเคยได้ยินข่าวประเภทที่ว่า นัดพบกันสุดท้ายก็โดนหลอกให้รัก หลอกเอาทรัพย์สิน บางราย โดนหลอกให้ข่มขืนหรือถ่ายคลิปอนาจาร หรือ พี่เขาอาจจะนัดพบเจอกันในเกมออนไลน์เพราะฉันเห็นพี่เขาน่ะเล่นเกมออนไลน์บ่อยๆหรือ พี่เขาอาจจะมีปัญหากับครอบครัวที่บ้าน เพราะฉันน่ะเคยได้ยินมาว่าพี่เขาน่ะพ่อแม่น่ะแยกทางกันตั้งแต่เด็กๆอาจจะทำให้พี่เขาน่ะขาดการดูแลเอาใจใส่ สุดท้ายเลยต้องมาพึ่งจากคนในโซเชียลหรือทางอินเทอร์เน็ต แต่ ฉันก็งงนะทำไมถึงโดนหลอกง่ายจัง
อืม ที่เด็กสมัยนี้โดนหลอกง่ายอะนะแก ก็เป็นเพราะว่าถูกคนที่ทำทีสร้างความไว้ใจ ดูรัก ดูใส่ใจ หรือเสแสร้งรัก จนทำให้เหยื่อยอมเปิดใจ แล้วก็ทำอะไรที่ไม่อยากทำอะแก บางทีนะ คนที่ทำอะอาจจะเป็นครู คนรัก หรือญาตินั่นแหละแก จนทำให้เหยื่อไม่กล้าที่จะปฏิเสธ
แล้วเราจะทำยังไงดีเราจะช่วยพี่หวานยังไงดีโอ้ยเครียดเครียดเครียด
โอ๊ยแกอะพอเลย ก่อนอื่นอะแกอะต้องตั้งสติก่อนที่จะไปบอกพี่เขาให้มีสติแล้วหายใจลึกๆ พยายามไม่ตื่นตระหนก ประเมินสถานการณ์ให้ดีว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนปลอดภัยไหม อย่าคิดว่าตัวเองอะคือคนผิด เพราะผู้กระทำอ่ะคือคนที่ผิดเสมอ
แล้วเราจะปฏิเสธยังไงล่ะ
อืม ก็ต้องพูดอ่ะหรือไม่ก็ต้องแสดงออกให้ชัดเจนว่าไม่ยินยอมหรือไม่ก็หนีหรือปฏิเสธถ้ารู้ว่าตัวเองอ่ะกำลังถูกคุกคาม
ถ้าอย่างนั้นน่ะมันคงเป็นเรื่องที่น่าอายมากๆเลยอ่ะ
หลังจากที่ออกมาจากเหตุการณ์นั้นได้ให้บอกคนที่ไว้ใจได้เพื่อขอคำแนะนำแล้วก็ขอความช่วยเหลือห้ามปิดเงียบไว้คนเดียวนะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะว่าใครคือคนทำ
ก็เก็บหลักฐานที่สามารถใช้เอาผิดคนทำได้ไง
แล้วเราจะเอาไปแจ้งใครได้ล่ะ
แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจโทร หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือศูนย์พึ่งได้ One Stop Crisis Center โอ เอส ซี ซี โทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์
เอิมพี่ครับผมว่าพี่ไปถามพี่หวานให้รู้เรื่องกันไปเลยดีกว่าไหมครับ
พี่หวาน
พี่หวานร้องไห้ทำไมคะ
พี่คือคือพี่
หยุด พี่หยุดตรงนั้นเลยนะ พี่จะมาหลอกพี่หวานแบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวพวกเราสองคนอ่ะปกป้องพี่หวานเอง
ฮะ นี่พวกเธอพูดเรื่องอะไรของพวกเธอเนี่ย นั่นน่ะ พี่ชายพี่เอง
แล้วพี่หวานร้องไห้ทำไมอะคะ
ก็ดูสิเนี่ยกะเพราร้านเนี้ยโคตรเผ็ดเลยเพียวน้ำเร็วๆ
อืม
โอ้ย แกมาฉันมาทำอะไรเนี่ย คันก็คันอุ้ย
เออ งั้นงั้นกลับกันเถอะไป